สวัสดีครับวันนี้ยังไม่ลงคลิปนะครับมีอัปเดตเข้ามาใหม่2คันนะครับ4ประตูทั้งคู่เลยตัวนี้เป็นตัวต่ำ4ประตูออโต้วีโก้รถปี07นะครับ นี่ดูสภาพภายในก่อนครับ รถนะครับสภาพสวยพร้อมใช้ยางใหม่นะครับ แม็กเดิมนะครับของตัวเตี้ยนะครับ ยางปี 2021 ทั้ง4เส้นเลยนะครับ นี่ดูคุณผู้ชมยางขอบ16นี่ครับ นี่ครับภายในสวยกระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านี่ครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ เกียร์ออโต้ครับ4ประตูรถสภาพสวยนะครับพร้อมใช้คุณผู้ชมนี่ครับภาษี67ภาษีต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอน นี่ครับเดี๋ยวก็ วันนี้จะไปติดฟิล์มนะครับติดประมาณ2ชั่วโมงก็เสร็จนะครับเดี๋ยวติดฟิล์มหน้าให้ใหม่นะครับด้านข้างจะติดประมาณ40นะครับขนาดประมาณ40โอเคเลยนะครับเดี๋ยวไปทำฟิล์มหน้ามาให้แล้วก็ เก็บตัวเบาะนะครับมีเก็บตัวเบาะแค่ปีกข้างตรงนี้นะครับยังไงรอรับชมรีวิวได้น็อตไม่ขยับสักตัวนี่ครับน็อตเดิมโรงงานทุกชิ้นนี่ครับ นี่ครับไม่เคยงแงะใดๆนะครับภายในสวยนะครับ ราคาค่าตัวคันนี้คุณผู้ชมครับอยู่ 279,000 บาทนะครับราคา279รถได้สีเดิม รถสีเดิมนี่ครับรถไม่เคยเคลียร์สี4ประตูออโต้นะครับตัวนี้เป็นตัว ECT นะครับ automatic นะครับ นี่รถสภาพสวยมากเป็นตัว G นะครับเป็นรุ่นตัวท็อปเลยรถปี 2007 4ประตูออโต้ครับเครื่อง 3,000 ตัวนี้แคลรี่บอยมาให้นี่ครับอันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนมาอันนี้ยางปีใหม่นี่ครับยางนี้จะถอดออกนะครับยางนี้หมดสภาพแล้วนะครับเดี๋ยวจะวางไว้กั้นหน้าร้านนะครับเวลามาลูกค้าจะได้เห็นทางนี่ครับยางปี 14นี่ครับ ความเดิมน็อตไม่ขยับสักตัวครับ ตัว R นี่ครับ นี่ครับ เห็นชัดเจนครับน็อตไม่ขยับตัว R ขวา L ซ้ายนี่ครับ R ขวา L ซ้ายหมายเลขตัวเห็นชัดเจนครับเม็ด R เรื่องของตัวอักษรคุณผู้ชมครับ นี่ครับรถได้เดิมรถได้สีเดิมตอนนี้คุณผู้ชมใครหารถสีเดิมใช้งานอยู่นี่ครับตัวนี้มีแคลรี่บอยติดไว้ให้ด้วยนะครับ นี่ครับรถสีสันสวยคุณผู้ชมแม็กเดิมยางใหม่นี่ครับปี 21นี่ รถสภาพสวยมากครับจริงๆรถพร้อมใช้งานครับแต่ว่าผมต้องไปเก็บเบาะฝั่งคนขับให้คุณผู้ชมหน่อยเก็บในเรื่องของ ฟิล์มหน้ารถนะครับเพื่อในการมองเห็นที่ดีขึ้นนะครับทางร้านก็บริการจัดการให้ฟรีเรียบร้อยนะครับ รถต้องพร้อมใช้ใครสนใจเนี่ยโทรสอบถามมาหรือว่ามาจำก่อนได้เพราะว่าผมยังรีวิวไม่ครบถ้วนแต่ว่าให้ดูประมาณนี้ก่อนนี่ครับแต่ว่ารถสภาพสวยจริงนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเก็บงานเดี๋ยวรอรีวิวเต็มอีกทีนึงก็ได้นะครับผมครับใครสนใจมาก่อนอยากมัดจำก่อนนี่ครับเพราะว่ารถคันนี้สวยงามจริงนี่ครับเบาะสวยนี่ครับเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนี่ครับ เบาะสวยนะครับ นี่สี่ประตูออโต้ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับคุณผู้ชม 3,000 นี่ครับ นี่ครับด้านหน้าอาจจะมีริ้วรอยหน่อยนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่อง เราเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับวันนี้สั่งแล้วแหละร้านบอกเขาจะมาทำตรงปีกข้างให้นี่ครับติดฟิล์มก็2 ชั่วโมงเสร็จนะครับ แคลรี่บอยครบนะครับใครต้องการขับทางไกลหรือต่างจังหวัดนี่ครับ ดูเครื่องสดคุณผู้ชม นี่ครับแผงกันความร้อนยังสภาพใหม่ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับน็อตนะครับไม่มีการงัดแงะนะครับ เหลี่ยมสันคงเดิมหมดเลยนะครับเส้นสายขอบเดิมหมดนะครับเม็ดอาร์เห็นชัดเจนนะครับ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับตัวอักษรโตโยต้าเห็นชัดเจนตัวนี้โฉมปี 2007 นี่ครับ นี่ครับรุ่นนี้มี ABS ให้นะครับ นี่ครับเหลี่ยมสันคงเดิมหมดเลยนะครับ รถสวยครับ บริการส่งฟรีทั่วไทยขออยู่เขตไทยเราไปส่งได้หมดเลยหมายเลขคันหน้าเห็นชัดเจนครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่คุณผู้ชมเพิ่งเปลี่ยนมาให้นะครับแบตเตอรี่ใส่ใหม่ให้นะครับ นี่รถปี 07 เครื่อง 3,000 เพจเดิมโรงงานคันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนครับ นี่รถสวยครับ นะครับรถอยู่แถวโซนขอนแก่นเรานี่แหละครับ เครื่องดีมากครับไม่เยิ้มครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องด้วย นี่ครับ นี่ครับ รถคันนี้ไม่วิ่งเท่าไหร่ อยากดูเหมือนกันลืมแล้ว นี่ครับ รถไม่วิ่ง150,000นะครับรถปี 07 ไม่วิ่ง150,000โอ้โหไม่วิ่งน้อยมากแถมพวกนี้เนี่ยพวกเทปวิทยุของเดิมโรงงาน
มหาสารคาม
มหาสารคามใช้งานได้ปกติครับเรื่องของตัวเทปแอร์เป็นแอร์เดิมโรงงานครับ4ประตูออโต้นะครับ นี่เป็นตัวท็อปแล้วนะครับในรุ่นตัวเตี้ยนะครับที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ มาฟังเสียงเครื่องคุณผู้ชมครับ เสียงเครื่องดีครับ นี่ ไม่มีไอไม่มีคนออกนะครับ ใครสนใจอยากมาจำก่อนโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับ ID ไลน์เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตอนจบท้ายคลิปนะครับผู้ชมนี่คือสลับวีโก้เพิ่งเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งมิตซูบิชิ ไททัน ตัวสูงนะครับ นี่ครับ นี่ดูสภาพก่อนครับตัวนี้ต้องรอลง เก็บรายละเอียดหน่อยนะครับในเรื่องของสภาพตัวรถนะครับ นี่ คันนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ 200,000 260,000นะครับ4ประตูเกียร์ธรรมดานะครับรถสวยครับ อาจจะมีริ้วรอยหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงรอรีวิวนะครับว่าสภาพรถอะไรเป็นอย่างไรแต่อันนั้นน่ะรับประกันว่าเดิมทุกประการ รถคันนั้นเดิมทุกประการนะครับอันนี้อาจจะมีเก็บสีมาแล้วเป็นบางชิ้นเดี๋ยวยังไงรอรีวิวได้เลยวันนี้ขออนุญาตเก็บงานก่อนทั้งวันเลยนะครับ ให้ดูสภาพหน่อยคุณผู้ชม นี่ครับ นี่คือสภาพตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นี่ครับสดๆในวันนี้เลยนี่ครับ นี่ครับ รถสวยรถสวยคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับรถต่อภาษีเรียบร้อยแล้วทั้ง2คันเลยนี่ครับ ยังไงก็คันนี้ต้องรอเก็บงานนะครับรอเก็บงานเสร็จแล้วจะรีวิวให้รับชมแต่ว่านี้น่าจะพร้อมใช้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับราคา 279,000 บาทนะครับ ซื้อเงินสดจากไฟแนนซ์ได้ทั้งสองยังไงก็โทรสอบถามมาตามเบอร์ขึ้นไว้หน้าจอได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ